ครับคือได้ดูว่าเวลาของ มาลงพื้นที่ ที่มันเป็นหลักๆเนี่ยได้เยอะมากแต่ที่เห็นที่เข้ามาผู้ว่า ใช่ครับ
ได้เลย
ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่เราจะขุดตำแหน่งที่จุดที่แปดแมคโครกำลัง ตั้งลำ ห้าหกเจอดอสแต่จุดที่สี่ปลายอาคารฝั่งนู้น ไม่เจออะไร เมตรห้าสิบนะครับ
เป็นเป็นบ่อใต้ดิน
ครับเป็นเป็นชั้นดิน
แล้วก็ฝัง
แล้วก็
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในใต้ดินเนี่ยความชื้นเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเกิดก๊าซเกิดแอมโมเนียแล้วก็เกิดก๊าซเหม็นค่อยๆซึมขึ้นมา
เหมือนอย่างที่เราไปที่ อุทัย
ค่ะ
ที่เวลาออกมาก็จะมีควันออกมาเลย
ใช่ค่ะใช่
ห้าหกปีแล้วนอกจาก ที่เทียบแล้วคนอื่นนะครับรอบๆเหมือนกันไหม
นี่คุณ
อ๋อ คือไปมันอะไร
ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าขึ้นก็ต้องขึ้นรอดแน่ แต่ว่าคงจะอะไรสักอย่างเลยเพราะว่ากดกดรุนแรงเหมือนกันบอกหลวงพี่
เดี๋ยวไม่ได้มันปนอยู่ข้างในนะครับ
ครับ พอครับ
นี่ไงเริ่มมีเศษยางเศษอะไรที่เขาน่าจะมีของนะครับ คือตัวโอ้โห เดี๋ยวพี่ไอ้ สายล็อกพี่พี่สายพี่อันนี้ก่อนนี่พี่
อันนี้มัน
เชิญเลยครับ เก็บตัวอย่าง อันนี้จะเป็นพวกกากกากน้ำมัน
เออวัดแล้วเขาเขาว่ามันเป็นไม่ไม่เป็นกรดไม่เป็นอะไร เพราะว่ามันเอาหลายๆอย่างมาปนกัน
นี่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจหา เอ่อค่าต่างๆนะครับ ในสิ่งที่เราขุดขึ้นมานะ ในดินนะครับ ไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ